เหรียญละหนึ่งล้านบาทมีอยู่จริง รับซื้อเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบนี้ใครมีก่อนใช้เอามาขายผมได้นะครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเย็นกับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ ทักทายกันด้วยสวัสดีพี่พงศ์อมรครับสวัสดีพี่กีบสวัสดีพี่เอกครับสวัสดีทุกท่านครับเหรียญสิบบาทเหรียญละหนึ่งล้านบาทมีอยู่จริงและขายได้จริงใครที่มีเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าคุณจงหยิบขึ้นมาดูครับแล้วคุณสังเกตให้ดีว่าเงินล้านอาจจะอยู่ใกล้ๆตัวคุณก็ได้ผมบอกนะครับผมตามหาจนกว่าจะเจอเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเหรียญสิบบาทเหรียญละล้านอาจจะทำให้ FC ของผมเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เงินหนึ่งล้านบาทมีค่าครับหากคุณเจอเหรียญสิบบาทแบบนี้แล้วคุณนำมาขายผมผมยินดีรับซื้ออย่างแน่นอนครับสวัสดีพี่สุรชัยครับสวัสดีพี่ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานครับสวัสดีพี่สายฝนครับสวัสดีปีใหม่ครับพี่สวัสดีพี่ตินภพบุษบาครับสวัสดีพี่วันเพ็ญครับสวัสดีพี่ก้องไกลพี่จันยาพี่ปรวิทย์ครับพี่วีรยุทธ์ครับพี่เป็นต่อสวัสดีทุกท่านนะอ้าวใครเข้ามาทักทายหน่อยเหรียญสิบบาทแบบนี้ครับอย่างที่ผมกราบเรียนไปครับมีอยู่เกือบทุกบ้านหลายๆท่านนะที่นี้เนี่ยห้าร้อยหกร้อยท่านที่ดูอยู่มีเหรียญสิบบาทแบบนี้อยู่แล้วคุณหยิบขึ้นมาดูครับใครเคยใช้เหรียญสิบบาทแบบนี้บ้างอะ ใครเคยใช้บ้าง ใครเคยใช้พี่จ๋ารบกวนหน่อยใครเคยใช้เหรียญสิบบาทแบบนี้รบกวนครับพิมพ์คำว่าเคยใช้แล้วกดหัวใจกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อย ใครเคยใช้เหรียญสิบบาทแบบนี้นะครับกดหัวใจกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีสวัสดีพี่ขวัญครับ สวัสดีพี่ปุ๊สวัสดีพี่ติ๋มครับผมสวัสดีพี่วิเชียรสวัสดีพี่วุฒิวังหลังครับ สวัสดีพี่ใจสวรรค์สวัสดีพี่ลีมครับสวัสดีพี่อัมภัยครับสวัสดีพี่แม็กครับสวัสดีพี่ขวัญนะสวัสดีพี่พรเทพครับสวัสดีพี่สมพรสวัสดีเจ็ดร้อยท่านรวดเร็วมากครับเหรียญละหนึ่งล้านบาทสวัสดีพี่นิติพัฒน์ครับสวัสดีพี่คนรักบ่อวินนะครับแชร์ให้น้องแล้วกราบงามๆครับสวัสดีพี่เอกลุงลายวันนะครับสวัสดีพี่วันครับสวัสดีพี่ลูกแก้วพี่โกโก้มินบอกว่ามีเยอะเลยเป็นโอกาสที่ดีเลยครับพี่โกโก้มินครับหากพี่มีเยอะพี่ยิ่งมีสิทธิ์มาก พี่ฟังนะใครที่มีเหรียญแบบนี้ เยอะยิ่งมีสิทธิ์มากเพราะว่า คุณอาจจะพบเจอเหรียญที่มันมีมูลค่ามากกว่าสิบบาท มีตั้งแต่เหรียญหลักร้อยหลักพันแล้วก็หลักล้านคุณฟังนะครับหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นด้วยแล้วก็หลักล้าน วันนี้มีมาให้ดูกันว่าเหรียญแบบไหนที่ขายได้เอาอย่างนี้พี่จ๋าใครเคยใช้พิมพ์เคยใช้มาก่อน สวัสดีพี่อุไรนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับอ่ะใครเคยใช้พิมพ์เคยใช้มามีคนเคยใช้เนี่ยสวัสดีคุณประพัฒน์นะครับ สวัสดี FC ทุกท่านมาเดี๋ยวรออีกหนึ่งนาที ไลฟ์พร้อมกันพูดทีเดียวหนึ่งนาทีแป๊บเดียวจบ แป๊บเดียวจบหนึ่งนาทีรู้เรื่องครับสวัสดีทุกท่านนะ สวัสดีพี่แบนนะครับสวัสดีพี่ติ๊กไทยแลนด์พี่สรศักดิ์ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับพี่จ๋าใครที่เป็น FC ของผมขอคนละหนึ่งแชร์นะ ขอคนละหนึ่งแชร์นะแล้วเดี๋ยวใครแชร์ บอกก่อนมีสิทธิ์เดี๋ยวท้ายท้ายไลฟ์สดอันเนี้ย เดี๋ยวไลฟ์อธิบายเหรียญเสร็จอะ เหรียญเดี๋ยวแจกปฏิทิน ใครที่แชร์รับมีสิทธิ์กดรับปฏิทินเมื่อวานแจกไปเป็นร้อยใช่ไหมเป้ เมื่อวานเป็นร้อยวันนี้ใครอยากได้เอาห้าสิบแล้วกันนะสงสารสงสารเด็กแพ็คส่งนะครับใครอยากได้ปฏิทินแชร์ไปพิมพ์คำว่าอยากได้แล้วแชร์ไปให้ระบบมันจับ ให้ระบบมันจับพิมพ์คำว่าอยากได้แล้วแชร์ไปขอบพระคุณครับ มาเรามาดูกันสวัสดี หนึ่งพันหนึ่งร้อย สวัสดี หนึ่งพันหนึ่งร้อย ท่านอย่างเป็นทางการครับมาครับมีแบงค์ยี่สิบรูปสะพานรับซื้อไหมพี่ต้องดูต้องดูนะครับว่าเป็นลักษณะแบบไหนพี่ใครมีนะมีข้อสงสัยนะครับว่าของที่บ้านท่านไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามพระเครื่องพระบูชาของที่อยู่ที่บ้านของท่านมีแล้วท่านอยากจะขายคุณฟังนะครับคุณ add ไลน์ ไอ ดี อันนี้ไว้ คุณ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจออันนี้ไว้ แล้วคุณส่งรูปของคุณครับมาประเมินราคาที่เราแต่คุณฟังผมก่อนนะ มีราคาเราจะตอบกลับ แต่ถ้าเกิดยังไม่มีราคากราบขอประทานอภัยครับขออนุญาตเสียมารยาทเลยพี่จ๋า ขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียว ขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวครับอ้าวใครเข้ามาแล้วทักทายกันด้วยป่ะเรามาดูกัน มาเลยจ้ะใครอยากได้ปฏิทินแชร์ไปนะครับหนึ่งแชร์เท่ากับหนึ่งสิทธิ์นะมีเอาวันนี้เท่าไหร่เป๊ะห้าสิบป่ะ เอาห้าสิบเอาห้าสิบแล้วกันนะมาเรามาดูนี่ครับ สวัสดีทุกท่านนะนี่คือเหรียญสิบบาทครับรัชกาลที่เก้า เป็นเหรียญสิบบาทที่ผมบอกทุกท่านว่าเฮ้ยหากเรามีเหรียญสิบบาทแบบนี้ทุกคนก่อนจะหยิบออกไปใช้คุณควรที่จะสังเกตและดูให้ดีดูให้มันถี่ถ้วน ที่ผมพูดแบบนี้พูดช้าๆชัดๆแบบนี้เพราะว่าอะไรพี่ๆรู้ไหมครับ มีหลายๆท่าน อ่ะเดี๋ยวคุยก่อนมีหลายๆท่านนำเหรียญสิบบาทแบบนี้เอาไปใช้ แล้วเหรียญผ่านการใช้งานมาสมมุติกันเล่นๆเหรียญที่สภาพสวยมีราคาหนึ่งล้านบาท สภาพผ่านการใช้งานมา อ่ะผ่านมาจนเหลือแบบนี้ คุณคิดว่าจะเหลือเท่าไหร่สวัสดีพี่กุชชี่ปอเช่ครับสวัสดีพี่คองตันครับแชร์แล้วขอบพระคุณครับสวัสดีทุกท่านนะอ่ะดูครับ เหรียญสิบบาท หากเป็นเหรียญสภาพสวยหนึ่งล้านเหรียญนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม แสนบาท แต่ก็ยังดีกว่าคุณนำไปใช้ในราคาสิบบาท คุณฟังให้ดีนะครับอ่ะคุณดูเหรียญแรก เอา basic ก่อน ก่อนที่จะไปเลเวลสูง basic ก่อนแต่จบภายในสามนาทีแน่นอนคุณดูตามผมเร็วๆนะครับดูนี่นี่คือเหรียญสิบบาทครับรัชกาลที่เก้าใครที่มีเหรียญสิบบาทแบบนี้อ่ะคุณดูนะ หยิบกระดาษหยิบปากกาขึ้นมาจด หยิบกระดาษหยิบปากกาขึ้นมาจดหากคุณอยากจะมีโชค บอกเลยนะครับหยิบกระดาษขึ้นมาอ่ะคุณดู ใครที่เห็นเหรียญตามหน้าจอบอกผมหน่อยนะสวัสดีพี่ชลดานะครับ พี่สมพรแชร์แล้วขอบพระคุณครับอ่ะพี่จ๋า เหรียญสิบบาทที่ทุกท่านเห็นเหรียญนี้ปีพศอะไรครับ พิมพ์บอกผมหน่อยแล้ว หนึ่งพันสองร้อย ท่าน เหรียญสิบบาทที่พี่ๆเห็นเหรียญนี้เป็นปีพศอะไรครับสวัสดี หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ นะครับปีพศอะไรฮะ มาสิพี่ มาครับสวัสดีทุกท่านนะ พิมพ์บอกกันหน่อยเราจะได้เป็นไปพร้อมๆกันศึกษาไปพร้อมๆกันอ่ะคุณฟังนะเหรียญนี้ basic เลย basic เลย นะครับพี่ประเชิญแชร์แล้วกราบงามๆครับพี่ นะครับเหรียญนี้สวัสดีพี่ไมตรีครับสวัสดีครับพี่ชายนะครับอ่ะดูฮะ สิบบาทรัชกาลที่เก้าเหรียญนี้ เป็นปีพศ แทนแนนพศอะไร นี่ใครที่พิมพ์อ่ะ ผมผมจะบอกให้นะความรู้มันจะจำสมองมันจะสั่งให้เราจำในสิ่งที่เรากระทำหากแบบมีโอกาสพิมพ์เชื่อผมความรู้เนี่ย ใช้ได้แล้วขายได้จริงมีชีวิตที่ดีทุกวันนี้มีเพราะ เหรียญมีเพราะธนบัตรมีเพราะของเก่าพี่เชื่อผมของพวกนี้บางชิ้นมีมูลค่าหลักล้านนะ แล้วขายได้จริงๆนะอ่ะดูครับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้ฮะ ไปแบบเร็วๆเลย เป็นเหรียญสภาพสวยจะต้องเป็นเหรียญดูนะครับเหรียญสภาพสวยจะขายได้เหรียญละ หนึ่งพัน บาทสภาพผ่านการใช้เหรียญหลักสิบถึงหลักร้อยต้องดูที่สภาพคือเหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่ง คือ
วัว
อะ
วัวคลอดลูกกำลังจะคลอดลูก
เออปีสี่หนึ่งปีสี่หนึ่งปีสี่หนึ่งอ่ะดูนะครับสวัสดีพี่เสรีครับสภาพสวยๆวัวที่ไร่ เขาแอดมินเดินมาบอกวัวที่ไร่จะคลอดลูกเหรอ
ใช่
นะครับอ่ะดูนะครับปีสี่หนึ่งแบบนี้ โอ้ยดีเลยดีเลยดีดีดูนะครับหนึ่งเหรียญแบบนี้สวยๆเหรียญละพัน สวยๆเหรียญละห้าร้อยถึงหนึ่งพันใครมีติดต่อมาปีสี่หนึ่ง มีติดต่อมาไม่สวยเหรียญหนึ่งไม่ถึงร้อยบอกก่อนนะครับหากเป็นเหรียญที่สภาพผ่านการใช้งานมาเละเยินเหรียญหนึ่งไม่ถึงร้อยอ่ะเรามาดูเหรียญต่อไป เรามาดูเหรียญต่อไปกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูเหรียญหลักล้านว่าสิบบาทหลักล้านดูยังไงนะครับขอบพระคุณครับ อันต่อไปฮะดูครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับรัชกาลที่เก้าปีพศอะไรพิมพ์มา พิมพ์มา พิมพ์มาพี่จ๋าใครอยากเป็นใครอยากรู้พิมพ์มาและผมเชื่อครับ FC เอามาขายทุกวันเนี่ยกองเนี้ยซื้อได้อาทิตย์เนี้ย มี FC เอามาขายทุกวันปีอะไรครับ ขอไลค์รัวๆด้วยขอไลค์รัวๆเป็นกำลังใจกันด้วยเดี๋ยวจัดรายการแบบนี้บ่อยๆนะครับขอไลค์รัวๆเป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบพระคุณครับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้หากสวยเลย เหรียญละหนึ่งพัน พันห้าหากสวยปิ๊งเลยนะเหรียญละพันห้า เหรียญละพันห้า นี่ดูนะ หากเป็นสภาพธรรมดาเหรียญละห้าร้อยเจ็ดร้อยบาทสวัสดีคุณแม่เพชรประดับวงครับ สวัสดีครับคุณแม่เพชรประดับวงวัวที่ไร่จะคลอดลูกแล้วครับคุณเพชรครับ นะครับสวัสดีคุณแม่ยายนะครับนะครับอ่าดูนะฮะ ปีสามหนึ่งคุณเห็นป่ะ ดูแค่ปี เหรียญนี้ อันละเท่าไหร่ สวยๆพันห้า ธรรมดาห้าร้อยเจ็ดร้อยครับแปดร้อยครับสวยวีดเลยพันห้ามีติดต่อมานะมีติดต่อมานี่รับซื้อทุกสภาพนี่รับซื้อทุกสภาพพี่เห็นป่ะสามเหรียญสามสภาพ ผ่านการใช้งานมาพี่เห็นไหมแล้วเป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดีครับ หนึ่งพันแปดร้อย ท่าน ใช่ครับคุณแอนครับคุณแอนถามว่าปีแค่ดูปีสามหนึ่งใช่ไหมใช่ครับคุณแอนครับดูแค่ปีสามหนึ่งแค่นั้นเอง เหรียญละพันห้า นะครับเหรียญละพันห้าพี่นิติศักดิ์แชร์แล้วสวัสดีพี่อนันต์ครับนะครับสวัสดีทุกท่านครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดทุกคนจำให้ขึ้นใจ ทุกคนจงจำให้ขึ้นใจขอบคุณครับเรามาดูลำดับต่อไปอ่ะพี่จ๋าอันนี้พันห้าใช่ป่ะนี่นี่นี่ เหรียญเนี้ยเหรียญละหมื่น เหรียญเนี้ยเหรียญละหมื่นแต่เป็นเหรียญแบบนี้ หัวสองด้านเพิ่งซื้อมาวันนี้เอง หัวสองด้านเพิ่งซื้อมาวันนี้เอง ดูนะครับมีแบบนี้ก็มีแต่จำไว้ปีสามหนึ่งกับปีสี่หนึ่งขายได้มาเรามาดู เหรียญหลักล้านกันคุณฟังผมนะครับเมื่อคุณมีเหรียญแบบนี้แล้วคุณอยากจะขาย คุณติดต่อผมมา หนึ่งล้านบาทแน่นอนในราคาที่ผมประกาศรับซื้อร้านเนี่ยเนี่ยคุณดูแผนที่นะร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านครับแต่คุณจำนะสี่หนึ่งกับสามหนึ่งเอาสองพศนี้ก่อนและรายการต่อไปใครเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย ท่าน หนึ่งพันหกร้อย ท่านณขณะนี้ครับที่คุณดูอยู่ ใครอยากรู้บ้าง เหรียญละหนึ่งล้านบาท จะมีหน้าตาเป็นอย่างไรแล้วจุดสังเกตตรงไหนผมยืนยันว่าผมจะไลฟ์สดตามหาจนกว่าจะเจอเพราะผมคิดว่า เอฟ ซี ของผมมีข้าวของเหล่านี้อยู่ที่บ้านและผมเชื่อครับผมต้องจะต้องเจอ เอฟ ซี ที่มีเหรียญสิบบาทในราคาหนึ่งล้านบาทให้ได้ใครอยากรู้ว่าหนึ่งล้านบาทดูยังไงพิมพ์อยากรู้ให้ผมดูหน่อยขอยี่สิบท่านเนี่ยเนี่ยตอนนี้พันหกเอายี่สิบท่านพี่มีความสุขบอกว่านี่อ่ะดูดิเนี่ยเพิ่งใช้ไปเองปีสามหนึ่งเซ็งเลยนี่ครับคือการที่เสียโอกาสไงหากพี่รู้พี่ก็จะไม่ใช้จริงไหมฮะสวัสดีพี่พิมพ์ใจนะครับแชร์แล้วขอบพระคุณครับใครอยากรู้มาเลยมาแล้วครับแทบไม่เห็นอ่านเม้นเลยเม้นเยอะพี่เม้นผมเยอะนะครับสวัสดีทุกท่านนะฮะ อ่ะใครอยากรู้บ้าง มีคนอยากรู้หรือเปล่าขอยี่สิบท่านไปละพันห้าตอนนี้คนดูพันหก ขอยี่สิบท่านมีป่ะมีป่ะสิบบาทรัชกาลที่เก้าเมื่อคุณหยิบขึ้นมาดูครับแล้วให้คุณดูตรงนี้ เป็นเหรียญสิบบาทที่เราประกาศออกใช้ ตั้งแต่ปีสามหนึ่งเป็นปีแรก จนกระทั่งมาถึงปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองได้เกิดการผลิตอ่ะเดี๋ยวผมเล่าประวัติก่อนนะได้เกิดการผลิตเหรียญสิบบาทเหรียญนี้ขึ้นมานะครับปีสามหนึ่งเริ่มผลิตเป็นปีแรกที่หายากปีสามสองผลิตโคตรเยอะ เหรียญปีต่อไปครับคือเหรียญนี้ฮะ นี่อ่ะคุณดู คุณดูนะครับความรู้สิบบาทเหรียญนี้คือปีสองห้าสามสามอ่ะคุณดู เห็นเหรียญตามหน้าจอหรือเปล่าใครเห็นปีตามหน้าจอพิมพ์บอกผมหน่อยปีพศอะไรครับเหรียญนี้เป็นของอาจารย์ท่านอาจารย์อนบแก้วปทุมทิพย์ครับเหรียญนี้คุณเอามาเลย ผมรับซื้อคุณในราคาคุณฟังนะหนึ่งล้านบาท ติดต่อมาด่วนๆ ขอรหัสปฏิทินด้วยขอรหัสปฏิทินด้วยใครยังไม่แชร์แชร์ไปนะหนึ่งล้านบาท ปีพศ อะไรครับ ขอแบบตัวเดียวอะเอาแบบง่ายๆ ภาษาอังกฤษก็ได้อะไรก็ได้ นะครับปีพศอะไรอะพิมพ์บอกผมหน่อยปีสามเก้ามีราคาไหมปีสามเก้าไม่มีราคาครับยังไม่มีราคา มา ขอบพระคุณทุกท่านครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับ รายการต่อไปสำหรับ นะครับดูแค่ปีอย่างเดียวครับพี่ดูแค่ปีอย่างเดียวอ่ะคุณฟังผมนะสามปีพศสามลำดับ ที่ขายได้ คุณฟังนะครับสามลำดับที่ขายได้ ปีสามหนึ่ง ปีสามสามปีสี่หนึ่งจำไม่ขึ้นใจสามปีพศนี้เท่านั้น ปีอื่นยังไม่มีราคาสวัสดีน้องธีรพลนะครับปีอื่นยังไม่มีราคาเลย สามปีพศเท่านั้นนะครับทวนความจำกันนะถ้าใครอยากจะทวนไปพร้อมกับผมพิมพ์มานะครับสามหนึ่ง สามสามแล้วก็สี่หนึ่งย้ำนะครับปีสามหนึ่งปีสามสามแล้วก็ปีสี่หนึ่งสามปีพศ นี้เท่านั้นขอบพระคุณครับ